สวัสดีนะคะทุกๆคน วันนี้เช้านี้นะคะ เช้าวันจันทร์นะคะ เช้าวันจันทร์ที่ สิบแปด นะคะวันนี้นะคะ เราก็จะมาวิเคราะห์ของนิเคอิตัวเลขตัวเลข ที่น่าจะมาวันนี้นะคะ ตัวเลขที่น่าจะมาอย่าเชื่อจนกว่าหวยจะออกนะคะ ตัวนี้ เรามาวิเคราะห์ให้ดูกันก่อนนะคะ อันนี้หลังจากผิดหวังจาก ฉลากกินแบ่งไปแล้ว เราก็มา นิเคอินะคะ อยากให้ได้อยากให้โดนกันนะคะ นิเคอิ วิเคราะห์เช้านี้นะคะ วิเคราะห์หวยนิเคอิ อะไรลูก ลูกแม่ก็มาจับแขนจับขานะคะ สิบบนก่อนนะคะ อย่าเชื่อจนกว่าหวยจะออกนะ สิบบน ตามนี้เลยค่ะ วันนี้นะคะ วันนี้เด่นสามตัวเราไปเลยค่ะ ตามนี้ค่ะ ดึงมาสองตัว ดึงมาสองตัวก็ตัวนี้เลยนะคะ ฟันแปดค่ะ จับให้ จับเด่นๆให้นะคะ ตามนี้นะคะ ตามนี้เลยนะคะ เด่นๆของเขาเจาะนะคะ สามตัวแปดหกสามนะคะ แล้วเก้าหนึ่งสามค่ะ ตามนี้เลย กันนะคะ ตัวนี้เด่น เด่นสามตัว สายรูดนะคะแปดกับหกฟันแปดนะคะ นะ สายลากนะคะ ลากก็ลากไปนะคะแปดหกกับแปดศูนย์นะคะ ตามนี้เลยนะคะ วันนี้วันที่สิบแปดค่ะ ศูนย์หนึ่ง สี่ ขอบคุณทุกคนค่ะที่ติดตามนะคะ นะขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ เราก็ครบ หนึ่งพัน ซับสไครบ์ เรียบร้อยแล้ว แต่ว่ายังไลฟ์สดไม่ได้นะคะ เมนูยังไม่ขึ้นนะคะ เมนูขึ้นแล้วเราก็จะมาให้ไลฟ์สดได้เลยนะคะ เรามาดูกันว่าจะมีคนดูไหมนะคะ เราเคยทำนะคลิปแรกๆไลฟ์สดไม่มีใครดูเลยค่ะ มีอยู่มาคนเดียวไม่รู้ใครนะคะ หลงมา ตลกมากเลยนะคะ ขอให้ทุกคนถูกนะคะวันนี้ เรามาดูหลังหวยออกนะคะ นี่เราชอบตัวนี้นะคะสิบบนนะคะ จัดไปนะคะ นะขอให้บุญมาวาสนาเกิดทุกๆคนขอเป็นแนวทางแนวทาง แนวทางตัวเลขเท่านั้นนะคะ ผิดถูกประการใด เราขออภัยนะคะ ขออภัยด้วย อย่าว่ากันนะคะ เยอะนะคะสำนักเด่นๆนะคะ หวยรัฐบาลเราขออภัยเลย เราบอกได้เลยว่าเรา คิดเลขผิดนะคะไม่งั้นก็เต็มๆนะคะ นะพูดก็เหมือนจะแก้ตัวแต่ เรื่องจริงนะคะไม่ได้โกหกคิดเลขผิดค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะบ๊ายบายค่ะ